เรื่องราวต่อไปเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับอากาศที่ต้องทราบเนี่ยนะครับ ก็คือ สี่ คำของการพูดถึงความร้อนความหนาวนั่นเองครับคำที่หนึ่งครับพูพูสีแดงนะครับกำแบบนี้นะครับ hot it is hot นั่นเองครับ และคำนี้นะครับเป็นคำหนึ่งที่พี่น้องชาวไทย บางคนก็ถูกสอนมาว่าห้ามถามฝรั่งว่า are you hot เพราะมันจะแปลว่าคุณกำลังมีอารมณ์ทางเพศ หรือกำลังรู้สึกร้อนรุ่มหรือเปล่าเอ่อที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะคนพูดกับคนถามกับคนฟังเนี่ยนะครับ เขาสามารถใช้วิจารณญาณกันได้ครับผม เพราะว่าอะไรครับคำว่า hot เนี่ยนะฮะมีความหมายเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างเช่นแน่นอนครับ อากาศร้อน it's hot it's hot ก็ผมก็บอกนะครับ I'm hot ก็ได้ จะใช้คำว่าร้อนอบอ้าวก็คือ hot and humid วันนี้นะครับร้อนอบอ้าวมากนะครับ it's hot and humid hot ตัวที่สองครับอ๋อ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  hot and sexy นั่นเองครับ เป็นคนที่ต้องอะไรครับ ต้องทั้งรูปร่างและหน้าตาต้องเป๊ะเวอร์นะครับผมถึงจะเรียกคำว่า hot and sexy นั่นเองครับ อันดับ สาม คืออะไรครับ hot and spicy hot and spicy คืออะไรครับ อาหารมันเผ็ดร้อนกินเข้าไป hot and spicy หรืออาจจะบอกครับว่าผลิตภัณฑ์ช่วงนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขายดีมาก it's a hot item ใช่ไหม a hot item ก็คือขายดี hot มีความหมายตั้งเยอะครับคำต่อไปครับนี่ครับจากร้อนสีแดงนะครับ มาถึงตรงกลางตรงนี้นะครับก็คือสีส้มๆนะฮะอ่อนๆ warm นั่นเองครับ warm แล้วคำว่าอุ่นก็ไม่ได้มีแค่ความหมายเรื่องของอากาศอย่างเดียวนะครับ warm ยังสามารถพูดถึงคนก็ได้ครับ อย่างเช่นผมนะครับ สาวๆ น้องๆจ๋าพี่คริสเนี่ยก็อาจจะเริ่มอายุเยอะแล้วนึกออกไหมครับ six pack ไปแล้ว เหลือแต่ one pack เล็กๆ แต่แน่นอนครับ มากอดกับพี่สิ รับรองจะต้องอบอุ่นแน่ๆ I am a warm man นั่นเองครับ warm ก็คืออบอุ่นก็ได้ครับ เอาไว้ใช้กับคนก็ได้ สาม ครับ ฝากไว้กับพี่น้องชาว เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกท่านเนี่ยนะครับ พอฝรั่งมาถึงปุ๊บ ซื้ออาหารแช่แข็งมาตั้งบนเคาน์เตอร์ ไปถามนะครับฝรั่งว่า do you want to wave the food ซึ่งฝรั่งจะฟังนะครับว่าคุณอยากจะโบกอาหารหรือเปล่าฮะ โทษนะครับ ถ้าโบกอาหารเนี่ยประมาณสักพรุ่งนี้เช้าครับ ถึงจะอุ่นนะฮะเขาเรียกว่า warm the food นั่นเองครับ หรือจะใช้คำนี้ก็ได้ครับ heat เพราะ heat ก็คือความร้อนนะครับ heat the food หรือว่า warm the food จะดีกว่านะครับผม จากสีส้มก็คือ warm เราลงต่อไปนะครับ ก็คือเริ่มเข้าสู่ความเย็นบ้างแล้วครับ it's cool ครับ แน่นอนครับ cool ก็แปลว่าอากาศเย็นๆ ชาวไทยชอบงงสลับสับสนกับคำว่า cold นะครับ อย่าลืมครับ ถ้ามันไม่ได้หนาวมาก it's cool the weather is cool cool ก็แปลว่าเย็น หรือจะแปลว่าเจ๋งก็ได้นะครับผม ซึ่งผมเคยดูนะครับ ดี วี ดี ผีเนี่ยนะฮะ คนแปลเนี่ยเขาแปลกันไม่ไม่ได้เขามั่วเขางงเนี่ยนะฮะ แบทแมนขับรถเข้าไปในเมือง Gotham City โจรครับครับมาเจอแบทแมนครับ แล้วก็เดินลูบรถแบทแมนแล้วก็บอกว่า hey Batman ซับไทยขึ้น เฮ้ยมนุษย์ค้างคาว you know what แกรู้อะไรไหม <laughs> Your car is cool รถนายเย็นจังแฮ่จะบ้าเหรอครับเขาเรียกว่าเจ๋งสิครับ ไม่ใช่เย็นนะฮะ ดังนั้นครับ อย่าลืม cool จะแปลว่าเย็นก็ได้ หรือจะแปลว่าเจ๋งก็ดีนะครับ สุดท้ายครับก็คือนี่เลยครับ โอ้โห น้ำเงินเลยนะฮะ cold นั่นเองครับ cold it is cold ใช่ไหมครับ cold ก็คือหนาวใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าคำว่า cold เนี่ยนอกจากจะแปลว่าหนาวหรือหนาวมากๆนะครับ ยังสามารถเอาไปใช้กับคนได้คืออะไรครับ she is a very cold person a cold person ก็คือเป็นคนที่เย็นชามากนั่นเองครับ และอันดับสุดท้ายนะครับของคำว่า cold ก็คืออะไรครับ เป็นหวัดนั่นเองฮะ เป็นหวัดครับ แต่ถ้าจะใช้คำว่าหวัดก็คือ cold เนี่ยนะครับ ต้องเรียบเรียงประโยคให้ถูกต้องนะครับ บางคนนะครับผมเห็นนะครับ พี่น้องชาวไทยเดินเข้าไปในร้านขายยาเนี่ยนะฮะ โอ้โห อยากจะบอกฝรั่งว่า I เป็นหวัด ไปบอกฝรั่งว่า I am cold ฉันหนาว ฝรั่งบอกเออแล้วมาร้านขายยาทำไมครับ ไปร้านแจ็คเก็ตสิครับ ไปซื้อแจ็คเก็ตจะได้อุ่นๆครับ เป็นหวัดต้องใช้ I have a cold นั่นเองครับ I have a cold คำอื่นๆนั่นนะครับของคำว่าหนาวหรือเย็นนั่นนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นคำว่า freezing มาจากช่อง freeze นะครับ หนาวแบบสุดๆนะครับ หนาวเหมือนแบบจุดแข็งนะของน้ำเนี่ย it's freezing นะฮะ หรือบางครั้งนะครับ ความหนาวความเย็นคุณอาจจะเจอฝรั่งพูดแบบนี้ครับ Ooh, the weather is very chilly แล้วก็งง the weather is very chilly chilly มันคงจะแปลว่าพริก มันคงจะแปลว่าร้อนเนาะ โทษนะครับ ถ้าเป็น chili ที่เป็นพริกจะสะกดด้วยตัว I ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นประเทศชิลีก็จะสะกดด้วยตัว E นะครับ ตัวสุดท้าย แต่ถ้า chilly ตัวนี้ผมหมายถึงตัว Y เนี่ย it is chilly ก็แปลว่าอากาศนั้นมันหนาวหนาวเย็นเย็นๆ ใช้ได้เลยทีเดียวครับผมนะฮะ และอย่าลืมนะครับพี่น้องชาวไทยครับ chilled out chilled out ต้องแปลว่าอะไรครับ หรือ chilled นะครับ it's chilled หรือ chilled out แปลว่าเย็นสบายนะครับ ถ้า chill chill จะแปลว่าอะไรครับ chill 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 ไล่หมานั่นเองครับ เรื่องของฝนเนี่ยนะครับ มันจะมีระดับ สาม ระดับของฝนนั่นเองครับ เราจะใช้ windscreen wiper windscreen wiper ก็คือที่ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นใช้ในการสอนนั่นเองครับ ถ้าที่ปัดน้ำฝนของคุณนั้นขยับตัวช้าๆ อย่างนี้ครับ ที่มีเสียงคือไม่ได้เปลี่ยนยางนะครับ แปลว่าอะไรครับ ฝนตกแบบตรีชฎา ปรอยๆ ถูกต้องนะครับผม It is raining a little bit หรือจะใช้คำว่าอะไรครับ drizzling นั่นเองครับดอรออีซอลออีงอ drizzling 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 ก็คือฝนตกปรอยๆ นั่นเองครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าฝนตกแบบกลางๆฮะที่ปัดน้ำฝนต้องเป็นอย่างนี้ครับ ช่วยเปลี่ยนยางด้วยนะครับผม It is raining นั่นเองครับ It is raining นะฮะ แต่ถ้า windscreen wiper หรือว่าที่ปัดน้ำฝนของคุณนั้นทำงานแบบนี้ครับ อืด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  อืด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 อันนี้แปลอะไรครับ ฝนตกหนัก It is raining hard นั่นเองครับ บางคนจะเรียกว่า hard rain หรือ heavy rain ใช่ไหมฮะ อันนั้นมันเป็นนามนะฮะ แต่ถ้าเป็นประโยค it is raining hard หรือ it's raining really hard it's raining very hard หรืออยากจะใช้เป็นสำนวนไหมล่ะฮะ บ้านเราใช้ฝนเทลงมา เหมือนกับภาษาไทยนะครับ เพราะคำว่าเทภาษาอังกฤษคือ P O U R pour ดังนั้นนะครับ ถ้าฝนเทลงมา it is pouring นั่นเองครับ หรือว่า the rain is pouring down นะครับ the rain is pouring down และสุดท้ายครับ อาจจะใช้สำนวนนี้ก็ได้ครับ ก็คือ it is raining cats and dogs ครับ วิธีจำง่ายๆนะครับ ก็คือเวลาฝนตกแบบหนักๆเนี่ยนะครับ คุณเคยเห็นหมากับแมวมันวิ่งเล่นกันไหมฮะ มันจะไปหลบฝนกันหมดเลยใช่ไหมครับ raining cats and dogs นั่นเองครับ นั่นไม่ใช่ความหมายจริงนะฮะ แต่ผมเป็นวิธีการจำของผมนั่นเองครับ น้ำก็มาทางนี้เยอะ น้ำก็ขึ้นมาทางนี้เยอะ น้ำท่วมก็เกิดขึ้นสิครับ ซึ่งน้ำท่วมเนี่ยครับก็คืออะไร floods นั่นเองครับ floods floods ก็คือน้ำท่วมครับผม it is flooded แต่บางครั้งครับผม น้ำท่วมมันไม่ได้ค่อยๆขึ้นมาทีละนิดทีละนิดครับ อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้นะครับอ้าวน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า flash flood นั่นเองครับ เพราะ flood คือน้ำท่วม ส่วนมันมาเร็ว เหมือนกับ flash ของกล้องถ่ายรูปของคุณนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า flash floods นั่นเองครับ แล้ว flash floods นะครับ มันก็จะมาช่วงที่มีพายุเข้าบ่อยๆนะครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับ พายุก็ต้องออกเสียงว่า storm a storm วิธีจำง่ายๆครับ แมลงวันชอบทำอะไรกับขี้ครับ กินนะฮะ แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกันไหมฮะ ตอมสิครับ storm นั่นเองฮะ a storm เพราะผมเห็นบางคนชอบออกเสียงคำว่าพายุว่า storm ไม่ใช่ตรอมนะฮะ ไม่ใช่แมลงวันเห็นขี้แล้วตรอมใจนะครับ storm ก็คือมาตอมนั่นเองครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มากับพายุเวลาฝนตกครับก็คืออะไรฟ้าผ่านั่นเองครับ ซึ่งฟ้าผ่าภาษาอังกฤษคืออะไรครับ thunder ใช่ไหมครับแอดผิดนะครับผมบ้านเราเนี่ยปรากฏว่าเข้าใจผิดกันทั้งประเทศนะครับ นึกว่า thunder แปลว่าฟ้าผ่าครับ ที่จริงแล้ว thunder คืออะไรไหมครับ boom ฟ้าร้องนั่นเองครับ ฟ้าผ่าเขาเรียกว่า lightning ครับ lightning ไม่เชื่อผมไปดูหนังภาพยนตร์นะครับ Percy Jackson and the Lightning Thief ภาคแรกเนี่ยนะฮะ ก็คือหัวขโมยที่ขโมยสายฟ้าไปนั่นเองครับ thunder ฟ้าร้อง lightning ก็คือฟ้าผ่านั่นเองครับ และประเทศไทยครับ พอพายุพอฝน พอน้ำท่วมได้จากไป ก็จะเกิดอะไรครับ พระอาทิตย์ก็กลับมา it's sunny again และทุกอย่างก็จะแห้งครับ dry แล้วเราก็จะเกิดภัยธรรมชาติอันนี้ที่เราเจอบ่อยๆคืออะไรครับ drought นั่นเองครับ There is a drought in Thailand. Drought นะครับก็คือภัยแล้ง ดังนั้นครับคำนี้ก็ต้องรู้จักนะครับ เพราะบ้านเราก็มีอยู่แค่ สอง อย่างครับ น้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้ง ซึ่งอยากจะถามนะครับผู้เกี่ยวข้องนิดนึงครับว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ยไม่มีที่กักเก็บน้ำนะครับผมเราจะได้เก็บตอนช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะฮะแล้วเวลาฝนตกเนี่ยนะครับเราจะได้ไปเก็บไม่ใช่มันปล่อยให้มันท่วมกันเลอะเทอะกันไปหมดอย่างนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับเกี่ยวกับ English about the weather ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอากาศเนี่ยนะครับ